ในเรื่องของ PMQA 4.0 เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ ถูกกำหนดเอาไว้เป็นขอบเขตเนื้อหาในการ สรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น ในตำแหน่งรองปลัดในระดับกลางของอบจ. ที่ ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบเนี่ยตามประกาศเนี่ยเขาบอกว่า ให้ใช้วิธีการสอบคัดเลือก การสอบคัดเลือกในรอบนี้ก็จะเป็นการสอบโดยการวัดที่ความรู้ความสามารถ ที่ตามเอกสารหมายเลข 4 ที่อยู่ท้ายประกาศนะครับ เราจะเห็นว่า ในหัวข้อในเรื่องของ PMQA 4.0 จะเป็น เรื่องที่อยู่ในหัวข้อที่ 4 เป็นความรู้เรื่องระบบของการจัดองค์กร การประเมินระบบของการบริหารของ ส่วนราชการในเชิงบูรณาการหรือว่า PMQA 4.0 ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องไป หาความรู้ไปทำความเข้าใจในเรื่องของ PMQA 4.0 นะครับเพื่อที่นำไปใช้ ในการสอบในรอบนี้นะครับ จุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะนำไป ตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเรื่องของ PMQA 4.0 เนี่ย มีอยู่หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในจุดที่เป็นเรื่องของความหมาย หรือในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นครับว่า ข้อสอบเนี่ยนำเอา ชื่อ PMQA ไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ นะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเขาชื่ออะไรเขียนยังไงนะครับ แล้วก็ในความหมายเนี่ยก็ให้ท่านรู้ว่า ในเรื่องของ PMQA เนี่ยมันเป็นเกณฑ์คุณภาพในเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐ ที่ถูกยกระดับขึ้น และให้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน ส่วนราชการไทยให้เข้าสู่ยุค Thailand 4.0 ก็คือการแบ่ง generation ของประเทศไทยก็แบ่งออกเป็นยุค 1.0 2.0 3.0 4.0 PMQA 4.0 เนี่ยก็คือเชื่อมโยงให้สอดคล้องกับ ยุคของ Thailand 4.0 โดยที่เป็นการไปมุ่งเน้นที่การปรับเปลี่ยนระบบการทำงานของภาครัฐ ให้มีความทันสมัย แล้วก็มี ประสิทธิภาพ แล้วก็ยึดเอาประชาชนเนี่ยเป็นศูนย์กลาง นี่คือเป็นความหมายของ PMQA จริงก็มีอีกหลายขั้นตอนครับที่จะทำให้ท่านเกิดความเข้าใจ มีอีกหลายประเด็นว่า PMQA เนี่ยเขาสื่อถึงอะไรทำไมต้องมี PMQA นะครับแล้วก็ ที่ การประเมิน PMQA เนี่ยต้องประเมินอย่างไร แล้วก็จะมี รายละเอียด แล้วก็ มีจุดที่ ให้เห็นว่า จุดที่ออกข้อสอบเนี่ยนะครับมีจุดไหนบ้างที่เป็นจุดที่ออกข้อสอบในรอบที่ผ่านมาออกแบบไหน แล้วก็ ในรอบนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ ยังไม่ออกข้อสอบในรอบที่แล้ว ที่มีการอาจจะมีการ ปรับ ข้อความสักนิดนึงเพื่อให้ แตกต่างจากรอบที่แล้ว เพื่อให้เห็นว่า ข้อสอบเนี่ยนะครับ ยังอยู่ในกรอบของในเรื่องของ PMQA ในกรอบในเรื่องที่ใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างครับ เป้าหมาย สำคัญที่สุด ของการยกระดับของ PMQA ไปสู่ PMQA 4.0 คืออะไร เป้าหมาย สำคัญที่สุดของการยกระดับ PMQA ไปสู่ PMQA 4.0 คืออะไร ระหว่างการ 1 ครับการลดจำนวนบุคลากรภาครัฐ 2 ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนภาครัฐ ไปสู่รัฐบาล ที่เปิดกว้าง แล้วก็เชื่อมโยงกัน หรือ 3 การเพิ่มงบประมาณในการจัดซื้อเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือ 4 เป็นเรื่องของการเน้นการทำงานตามระเบียบแบบแผนดั้งเดิมอย่างเคร่งครัด เจตนาของ PMQA พี่ก็นำเรียนท่านอยู่แล้วครับว่า เป็นเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐ เน้นเรื่องของความทันสมัย ถ้าบอกเน้นเรื่องของความทันสมัยเนี่ย ตัวเลือกที่เราสามารถตัดทิ้งได้เนี่ยตัดได้เลยนะเนี่ย การเน้นการทำงานตามระเบียบแบบแผนดั้งเดิมอย่างเคร่งครัดแสดงว่าไม่ได้มีความ เปลี่ยนแปลงไม่ได้มีความทันสมัยเลยเขาได้ตัดทิ้งเลย นะครับ การเพิ่มงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของงบประมาณเขาพูดถึงเรื่องของการบริหารเห็นไหมเนี่ย ก็คือเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ เน้นเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนส่วนราชการไทยเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 นะครับ เน้นการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานของภาครัฐให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนี่ คำตอบในข้อนี้ เป็นข้อที่2นี้นะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องของบุคลากร ครับไม่ได้พูดถึงเรื่องของงบประมาณที่ซื้อเทคโนโลยี ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของ แบบแผนที่มันเป็นแบบดั้งเดิม ใน ข้อที่1เนี่ยนะครับตอบการปรับเปลี่ยนภาครัฐสู่การเป็นรัฐบาลที่เปิดกว้างเชื่อมโยงกันในข้อที่1ตอบ2ดูตัวอย่างที่2ครับ ระบบงานที่ยืดหยุ่น แล้วก็มีความคล่องตัวจัดอยู่ในหมวดใดของเกณฑ์การประเมิน PMQA ในเรื่องของเกณฑ์การประเมิน PMQA เนี่ยนะครับ เขาจะมีอยู่ 7 หมวด ท่านก็ต้องไปทำความเข้าใจทั้ง 7 หมวด ท่านจะไปทำความเข้าใจว่าหมวดที่1เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของอะไร หมวดที่1ก็พูดถึงเรื่องของการนำองค์กรยุค PMQA นำแบบไหน แล้วก็นำองค์กรในยุคของ PMQA 4.0 เนี่ยนำแบบไหนนี่ก็ไปเทียบให้เห็นระหว่างการนำองค์กรในอดีตกับการนำองค์กรในปัจจุบันมีความต่างกันอย่างไร อันนั้นคือต้องไปทำความเข้าใจนะครับ เรื่องของการนำองค์กรเนี่ยโดยปกติเขาก็จะดูที่วิสัยทัศน์ว่าองค์กรนั้นเนี่ยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ไหม ถ้ามีการกำหนดวิสัยทัศน์เนี่ยนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นถึงทิศทางของการนำองค์กรว่ามีการนำองค์กรอย่างมีวิสัยทัศน์ครับในหมวดที่ 2 ก็จะเป็นหมวดที่พูดถึงเรื่องของเมื่อกับเรามีเป้าหมาย มีการนำองค์กรมีเป้าหมายแล้วเนี่ย ในหมวดที่ 2 ก็จะเป็นหมวดที่พูดถึงในเรื่องของการขับเคลื่อนให้ไปบรรลุตามเป้าหมาย คือเรื่องของยุทธศาสตร์ ในหมวดที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในหมวดที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการวัดการวิเคราะห์ การจัดการความรู้ ก็จะไล่เป็นหมวดแบบนี้ไปจน 7 หมวดนะครับ แล้วก็ในระบบของการจัดองค์กรที่อยู่ในหมวด PMQA 4.0 ที่มีความยืดหยุ่นคล่องตัวเนี่ยก็คือหมวดเรื่องของการปฏิบัติการนะครับ ในข้อที่2เนี่ยตอบหมวดที่6นะครับ ในข้อที่2ตอบหมวดที่6ครับตัวอย่างที่3ครับ ข้อใดคือลักษณะภาครัฐที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง อันไหนคือลักษณะภาครัฐที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ในข้อนี้นะครับ คำว่า ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเนี่ย คือการ ทำงานก็ต้อง ตอบสนองต่อ ความต้องการของ ประชาชนหรือต่อความเดือดร้อนของประชาชน แล้วการ บริการประชาชนนั้นจะต้องไม่ใช่เพียงแค่การบริการประชาชน เพียงแค่ เป็น ไม่ได้เป็นบริการประชาชนที่เป็นเรื่องของกลุ่มหรือภาพรวมแต่รวมไปถึงความสามารถในการตอบสนองที่แบบเป็นปัจเจกบุคคล สิ่งที่เป็น ลักษณะของภาครัฐที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับ ก็คือการออกแบบ การบริการ ใน การตอบสนองความต้องการเฉพาะบุคคลแล้วก็ ในเรื่องของการทำงานที่เป็นการทำงานในเชิงรุกนะครับ ในข้อที่3เนี่ย คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ ที่3นี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง ในเรื่องของ PMQA 4.0 ซึ่งคนที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่และเพื่อนเนี่ยกล่าวว่าเรื่องนี้ เราต้องหนีคู่แข่งให้ได้ นะครับเราต้องหนีคู่แข่งให้ได้เราต้องทำคะแนน ของการสอบในเรื่องของ PMQA ในเรื่องของภาคความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยให้ได้ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าการสอบในรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต่างจากการสอบแข่งขัน นะครับเพราะว่า พอท่าน สอบได้คะแนนมากที่สุดเนี่ย ท่านจึงจะมีสิทธิ์ที่จะไป เลือกสถานที่ที่จะไปรับคำสั่งแต่งตั้งก่อนคนที่ มีคะแนนในการสอบที่ลดหลั่นกันลงมานะครับ ก็ งั้นในการสอบในรอบนี้เนี่ย ต้อง ทำคะแนนให้ได้ มากที่สุดนะครับ ก็บอกว่าทำคะแนนไม่ได้มากหรือเอาแค่ผ่านเนี่ยอาจจะไม่รอดคือเอาแค่ผ่านก็คือผ่านนะแต่ว่าการได้รับการแต่งตั้งเนี่ยอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการสอบในรอบนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับไหนๆก็จะสอบแล้วเนี่ย ก็ต้อง สอบให้ได้คะแนนให้มากที่สุดนะครับก็ที่จะเอาสิทธิ์ไปยืนอยู่ในระดับต้นๆเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือก สถานที่ที่จะไปรับคำสั่งแต่งตั้งนะครับเพราะว่า ในการสอบในรอบนี้เนี่ยตามขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบแบบนี้นะครับที่โชว์อยู่ในหน้าจอขณะนี้9หัวข้อเนี่ย มันจะมีหัวข้อที่ซ่อนอยู่ใน9หัวข้อนี้อีกจำนวนมากนะ เราจะไป ดูหัวข้อที่เป็น9หัวข้อ อย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในการเขียนกฎหมายเนี่ยเขาจะเขียนเชื่อมโยงกันนะครับ ว่าในเรื่องนี้แล้วเนี่ยเขาต้อง มีรายละเอียด ที่ต้องทำความเข้าใจต่อเนื่องกันออกมานะก็เป็นเหตุเป็นผลว่าเราจะต้อง ขยันในการอ่านหนังสือ ขยันที่จะฝึกฝนเรียนรู้อย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ในทุกวันนี้ในกลุ่มของผู้ที่เรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ทุกวัน ฝึกทำข้อสอบทุกวันครับไม่ว่าเรื่องนั้นจะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของการ ทำภารกิจใดๆก็ตามนะครับ เราจะต้องฝึกฝนเรียนรู้ฝึกทำข้อสอบในทุกๆวันครับ เพื่อ เป้าหมายต้องสอบได้ในรอบนี้นะครับ นอกจากท่านสอบผ่านในภาคความรู้ความสามารถทั่วไปแล้วนะครับอย่าลืมอีกสิ่งหนึ่งครับ ก็คือการไปนำเสนอ ผลงานที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการพัฒนางาน ซึ่งจะเป็นการสอบในภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง ซึ่งหลายท่านก็เตรียมพร้อมแล้วแหละว่าท่านมีผลงาน ท่านทำผลงาน ท่านทำวิสัยทัศน์เตรียมพร้อม แล้วในรูปแบบของการนำเสนอวิสัยทัศน์กับผลงานเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะ ท่านที่ เคยสอบ มาในรอบก่อนหน้านี้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของผลงาน รูปแบบหน้าตาในการนำเสนอเนี่ย ต่างจากเดิมนะครับ ตามรูปแบบที่ประกาศนั้นท่านต้องทำให้เป็นไปตาม รูปแบบนะครับ ต้องทำตามรูปแบบ เพราะว่าเขามีรูปแบบที่กำหนดออกมาอย่างไรเนี่ยก็ต้องทำให้เป็นไปตามรูปแบบนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบ ในเรื่องของ PMQA 4.0 ใน QR code นี้ได้นะครับ ในกลุ่มไลน์นี้นะครับ รวมไปถึงพี่วุฒิและเพื่อนจะใช้พื้นที่ในกลุ่มนี้นะครับ เป็นพื้นที่ในการแจ้งถึงความคืบหน้าในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ ในเรื่องของวันเวลาสถานที่ในการสอบ เวลาเขาประกาศ ระเบียบเกี่ยวกับการสอบ แล้วเขาประกาศเกี่ยวกับวันเวลาสถานที่ในการสอบเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบนะที่จะต้องรู้ วันเวลา สถานที่ ในการสอบนะครับงั้นเพื่อปิดโอกาสพลาด ทำงานเพลินไปลืมวันเวลาในการสอบเนี่ยนะท่านสามารถที่จะ ติดตาม ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็ท่านสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป ใน กลุ่มรายนี้นะครับ เพื่อที่จะติดตาม รายละเอียดต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบใน รอบนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็เป็นอิสระของผู้เรียน ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในห้องเรียนออนไลน์คลิปนี้ สวัสดีครับ